8 สัญญาณเตือนที่จะเป็นอาการที่บ่งบอกนะคะว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจวายค่ะ ในภาวะหัวใจวายหลายคนยอมรับเลยว่าเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องมีอาการเตือนอะไรมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าเรามีอาการเตือนดังกล่าวต่อไปนี้เราต้องรีบนะคะไหวตัวทำการตรวจรักษาโดยเร็วที่สุด อาการเตือนดังกล่าวมีอะไรบ้างวันนี้พี่ปลาจะมาบอกให้เลยนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ โรคหัวใจสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนเสียชีวิตเป็นโรคที่ใกล้ตัวคนเรามากกว่าที่คิด เพราะถือได้ว่าเป็นภัยเงียบที่ร้ายแรงไม่แสดงอาการให้เห็นในระยะเริ่มแรกหรืออาจจะเป็นแค่เล็กๆน้อยๆบางอย่างก็ยากที่จะบอกว่าเรากำลังเผชิญกับโรคหัวใจอยู่ และนี่คือ 8 สัญญาณที่สำคัญเกี่ยวกับโรคหัวใจวาย หัวใจวายหมายถึงอะไรนะคะพี่ปลา หัวใจวายหมายถึงหลอดเลือดหัวใจอุดตันโดยสิ้นเชิง กล้ามเนื้อหัวใจเริ่มตายไป อาการอาจเป็นอยู่นานกว่า 15 นาที และไม่ทุเลาลง โดยการพักหรือได้รับยา ดังนั้นเมื่อเกิดอาการเจ็บเค้นหัวใจอย่ารอนาน เพราะเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจที่ขาดเลือดอาจจะตายลงได้ภายในไม่กี่นาที คราวนี้มาดูเลยนะคะ สัญญาณเตือนของหัวใจวายมีอะไรบ้าง 1. อ่อนเพลียมาก ผู้ที่มีอาการหัวใจวายจะรู้สึกเหนื่อยจะไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองได้ตามปกติ เพราะเมื่ออาการหัวใจวาย ระบบไหลเวียนเลือดจะลดลง ทำให้ภาวะตึงเครียดในกล้ามเนื้อ ซึ่งจะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียได้ ดังนั้นหากเกิดอาการอ่อนเพลียมากผิดปกติให้ไปพบแพทย์ หรือทำการตรวจวินิจฉัยให้ชัดเจน 2. หายใจถี่ หากคุณรู้สึกว่าการเดินขึ้นลงบันไดนะ พี่ปาเตือนเลยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าการเดินขึ้นลงบันไดทำให้เราเหนื่อยง่าย แล้วก็หายใจถี่กว่าปกติ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังเผชิญกับโรคหัวใจก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นหัวใจมีส่วนสำคัญในการลำเลียงออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วก็ช่วยขจัดคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งถ้าหากหัวใจเกิดการทำงานผิดปกติ ก็อาจจะทำให้เราหายใจถี่ได้นั่นเอง ข้อที่ 3 มีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง บริเวณหลังแขนหรือหน้าอก เป็นสัญญาณเงียบของอาการหัวใจวาย เมื่อเซลล์กล้ามเนื้อเริ่มขาดออกซิเจน ก็จะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บปวด ซึ่งเมื่อเกิดอาการเจ็บปวด ก็อาจจะทำให้เกิดอาการหัวใจวายได้ หลอดเลือดหัวใจจะถูกปิดกั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ออกซิเจนในเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ และอาการนี้จะส่งสัญญาณไปยังสมอง แต่สมองจะเกิดอาการสับสนทำให้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่บริเวณอื่น ไม่เพียงแต่บริเวณหน้าอกเท่านั้น คราวนี้มาดูกันต่อเลยนะคะโอ้โหแล้วการต่างๆมีอะไรบ้างคะข้อที่ 4 แสบร้อนกลางหน้าอกพี่ปลาบอกเลยนะคะอาการแสบร้อนกลางหน้าอก อาจจะเป็นอาการของกรดไหลย้อนก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเช็คดูดีๆแต่อย่างที่ว่านะคะอาการของกรดไหลย้อนจะมีอาการที่ชัดเจนและก็มีพฤติกรรมหลายอย่างที่บ่งบอกให้เลยนะคะว่าอาการเหล่านี้คือการกรดไหลย้อนสังเกตง่ายๆเลยถ้าเราทานอาหารไม่เป็นเวลาและที่สำคัญเมื่อทานอาหารเสร็จเราลงนอนเลยนะคะ อาหารยังย่อยไม่สำเร็จเรียบร้อยก็จะทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อนขึ้นมาได้แล้วก็มันจะมีอาการที่เรียกว่าแสบร้อนกลางหน้าอกมากๆแต่สำหรับใครนะคะที่มีอาการเจ็บหน้าอกแสบหน้าอกมากๆนะคะอาจจะเป็นสาเหตุของโรคหัวใจได้เพราะโรคหลอดเลือดหัวใจตีบก็สามารถทำให้เกิดอาการแสบร้อนที่กลางหน้าอกได้ และที่สำคัญเลยถ้ามีอาการมากๆอย่าลังเลเลยค่ะที่จะไปพบแพทย์เพราะว่ามันจะมีการตรวจที่สำคัญหลายๆอย่าง ใครที่มีอาการผิดปกตินะคะนอกจากการซักประวัติแล้วการตรวจร่างกายแล้วบางทีจะต้องมีการตรวจพิเศษเฉพาะลงไปที่ชี้ชัดว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ยเป็นอาการของโรคหัวใจทางด้านไหนกันแน่และเพื่อความปลอดภัยของเราถ้าเรามีอาการเราต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะการตรวจสุขภาพหรือการตรวจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญพี่ปลาย้ำไว้เสมอเลยว่าปีนี้คุณได้ตรวจสุขภาพประจำปีหรือยังเพราะความสำคัญต่างๆนี้มันมีผลกับร่างกายของคนเรานะคะอย่าลืมค่ะแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะเรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นการกำลังใจพี่ปลานะคะเรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพมาเป็นครอบครัวสุขภาพเดี๋ยวพี่ปลาเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะในเรื่องของอาการที่เราเรียกว่า ก็จะเป็นสัญญาณเตือนของภาวะหัวใจวายได้อย่างไรตามพี่ปลามาเลยนะคะ ข้อที่ 5 ท้องไส้ปั่นป่วนสัญญาณเตือนภาวะหัวใจล้มเหลวในบางครั้งก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรืออาการลำไส้ปั่นป่วนดังนั้นอย่าชะล่าใจและไม่คิดถึงความอันตรายของการเหล่านี้เพราะมันอาจจะนำอันตรายมาสู่ชีวิตของเราได้นะคะข้อที่ 6 อึดอัดบริเวณคอและขากรรไกรอาการอึดอัดเหล่านี้มักจะพบกับผู้ป่วยโรคเบาหวานซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหัวใจอย่างหนึ่งโดยสาเหตุนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายเช่น โรคหัวใจซึ่งจะส่งผลต่อประสาทความรู้สึกแต่การเหล่านี้เกิดขึ้นได้น้อยกว่าการเจ็บหน้าอกหากมีอาการดังกล่าวควรรีบไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดพี่ปลาบอกเลยนะคะว่าถ้าเราจะเกิดอาการดังกล่าวเหล่านี้เราต้องสังเกตด้วยว่า มีภาวะหรือสิ่งอะไรที่นำมาบ้าง การที่เรามีภาวะหรือสิ่งอะไรที่นำมาเนี่ยมันจะอาจจะเป็น ตัวที่เป็นปัจจัยส่งเสริมนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญมากๆเลยค่ะข้อที่ 7 รู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติอันนี้สำคัญนะคะบางอย่างที่ผิดปกติคือผู้ป่วยที่มีอาการโรคหัวใจจะรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติไปจากเดิมซึ่งความคิดต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นสัญญาณเงียบที่ไม่ควรละเลยถึงแม้ว่าผลที่ออกมาอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดแต่การเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองก็อาจทำให้คุณปลอดภัยจากอาการหัวใจวายรุนแรงได้ค่ะ ข้อที่ 8 อาการหน้ามืดใจสั่น อาการหน้ามืดใจสั่นนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะหลายรายเนี่ยจะมีอาการหน้ามืดรู้สึกว่าอยากจะเป็นลมและใจสั่นใจวิววิวนำมา เพราะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ คราวนี้มาดูเลยค่ะ อาการอย่างไรที่เรียกว่าเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจนี่สำคัญนะคะ อันนี้เราต้องรู้ไว้เลย 1. อาการเจ็บหน้าอกร้าวไปที่คอแขนหรือขากรรไกร 2. เจ็บแน่นหรือรู้สึกไม่สบายตรงกลางหน้าอก 3. มีอาการวิงเวียนหายใจไม่อิ่ม และก็การคลื่นไส้ร่วมด้วย 4. เหงื่อออกมากจนเป็นไงคะ เราจะรู้สึกเลยว่าหูมันหนาวบริเวณลำตัวส่วนบน แล้วก็บางทีก็จะมีการคลื่นไส้เพราะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่ว่าอุ๊ยเรารู้สึกว่า เรามีอาการอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราต้องสังเกตด้วยว่าเรามีอาการแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นอาการของภาวะที่เรียกว่าเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจเลยค่ะ ข้อที่ 4 อาการเหล่านี้อาจเกิดขึ้นขณะออกกำลังกายหรือมีความเครียดกระทันหัน ข้อ 5 อาการเหล่านี้มักจะอยู่นานประมาณ 1-10 นาที 6. รู้สึกหายใจไม่ทันขณะที่ออกกำลังกายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 7. รู้สึกแน่นอึดอัดท้องอย่างมากถ้าออกกำลังกายทันที หลังจากที่เรารับประทานอาหาร เพราะฉะนั้นนะคะที่สำคัญมากๆเลยหลายคนที่กระทำกันอยู่ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยด่วน ก็คือหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จไม่นานก็ไปออกกำลังกายมันเป็นวิธีที่ผิดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเราอวัยวะต่างๆทำงานได้แปรปรวน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันจะอาจจะเป็นอาการที่ทำให้หัวใจเราเนี่ยกระตุ้นทำให้เกิดความผิดปกติได้ เพราะนั้นพี่ปลาฝากไปเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยผู้ที่เสี่ยงต่อการเกิดภาวะหัวใจวายมีอะไรบ้าง พี่ปลาบอกเลยนะคะ ไม่เพียงแต่ผู้ที่เป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว เพราะทุกคนสามารถเกิดอาการหัวใจวายได้ ย้ำนะคะ ทุกคนสามารถเกิดอาการหัวใจวายได้ เพราะฉะนั้นใครบ้างล่ะคะ ข้อที่ 1 ผู้ที่มีไขมันในเลือดสูงชอบกินอาหารมันๆ สังเกตตัวเรานะคะ เราชอบทานอาหารมันๆ หรือของทอดบ่อยๆ ของที่จะทำให้เกิดภาวะเสี่ยง ที่ไขมันในเลือดจะสูงได้ วันนี้สังเกตตัวเราค่ะ อะไรที่ไม่ใช่ปรับเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้อย่าให้มีความเสี่ยงมากขึ้นเลย ลดของมัน ลดของทอด ลดแป้ง ลดน้ำตาลลง ข้อที่ 2 ผู้ที่สูบบุหรี่จัดบุหรี่ไม่เคยให้คุณค่าหรือประโยชน์กับใครเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สูบบุหรี่จัดต้องระวังค่ะ ข้อที่ 3 ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง หลายคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง พี่ปลาเน้นและย้ำนะคะ ต้องไปตรวจสุขภาพ หรือรับการรักษาต่อเนื่องตลอดไป อย่าทิ้งไว้นะคะ หรือไม่รับประทานยาตามที่แพทย์สั่ง ข้อที่ 4 ผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานต้องควบคุมและดูแลตัวเองมากๆ ในทั้งพฤติกรรมการกินอาหารและก็เรื่องอื่นๆ ข้อที่ 5 คนอ้วนและไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ข้อที่ 6 เครียดง่ายแล้วก็เครียดบ่อย ใครที่เครียดง่ายเครียดบ่อยต้องระวังเรื่องต่างๆเหล่านี้นะคะ ข้อที่ 7 คนในครอบครัวท่านมีประวัติเป็นโรคหัวใจมาก่อนหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ใครที่ มีประวัติโรคหัวใจในครอบครัวนะคะ เราจะต้องดูแลว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดภาวะที่ เกิดโรคหัวใจวายขึ้นมาได้ เพราะนั้นต้องระวังนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยภาวะหัวใจวายสามารถเกิดขึ้นได้ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีอาการผิดปกติหรือเริ่มสังเกตตัวเองว่าตอนนี้มันมีอาการที่เราเรียกว่ามันไม่เหมือนเดิม เราจะต้องรีบไปตรวจ เราจะต้องรีบดูแลตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้อาการมันลุกลามมากขึ้น เพราะว่าหัวใจเนี่ยโรคหัวใจถ้าเป็นเนี่ยช่วยเหลือไม่ทันแค่เสี้ยววินาทีก็เสียชีวิตได้เลย ถึงตอนนี้พี่ปลาไม่อยากให้ประมาทกับชีวิตนะคะ ใครที่ยังไม่เคยตรวจสุขภาพประจำปี ใครที่ยังไม่เคยไปพบแพทย์แล้วไม่รู้เลยว่าตอนนี้สุขภาพตัวเองเป็นอย่างไรต้องรีบไปตรวจ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ